นอนท่าอะไรอะลูกหืม หืม อุ้ยท่านอนใช่เนี่ยเหมือนหนอนน้อยเลยลูก หืม ท่านอนเหมือนหนอนน้อยเลย ตาแอบมองแม่ ตาแอบมองแม่ ท่านอนเหมือนหนอนน้อยเลยลูกอุ้ยแม่กวนหนูเหรอครับลูก แม่กวนลูกเหรอครับ โอ้แม่กวนลูกเหรอครับลูก โอ้แม่กวนลูก อ่า แม่อย่ากวนหนูหนูแต่นอนแม่ หนูแต่นอนครับ เอ้าอันนี้นั่งมองอะไรแม่ครับลูก ฮะ ฮะ มองอะไรแม่ครับ ต้ม ต้มไม่นอน แต่พี่ปังปอนนอน พี่ปังปอนนอนครับผม โชกุนก็นอนครับ ปอนนอนครับผม โอ้ย ไม่ใช่ลูกท่านอนลูกชายแม่ลูก ท่านอนลูกชายแม่คนเก่งของแม่ นอนเหมือนหนอนน้อยเลยครับ เหมือนหนอนน้อยเลยครับผม อันนี้เหมือนหนอนอะไรครับลูก อันนี้หนอนอะไรลูก หนอนใหญ่อะครับลูก หนอนน้อยเหมือนกัน หนอนน้อยของแม่เหมือนกัน ดูดูดูเขาทำดูเขาทำ ดูเขาทำท่านอนเขา ดูเขาทำครับ ท่านอนหนูครับ อืม ตาเขา ตาแอบมอง ตาแอบมองแม่ โชกุนหลับ กุนหลับครับผม คุณไม่สนใจใคร โอ้ยดูท่านอนสิเนี่ย ดูท่านอนหนูสิครับลูก ต้องไม่นอนอะครับลูก ฮะ ฮะต้องไม่นอนอะครับ หืม ต้องยังไม่ง่วงอะครับลูก ต้องยังไม่ง่วง โอ้ย ท่านอน หัวทิ่มหัวตำ นอนหัวทิ่มเลย โอ้ยท่านอนนอนหัวทิ่มเลยครับ ท่านอนครับ <laughs> ดูพุงสังเกตที่พุง สังเกตที่พุงครับผม พุงนั่นๆของใครนะ พุงนั่นๆของใครนะ เอ้ย นั่นก็พุงย้อยเหมือนกันเนี่ย สังเกตที่พุง สังเกตที่พุงเหมือนกันครับพุงย้อยเลยครับผม พุงย้อยเลยครับแต่ละคนลูกแม่
อะไรพาดคอหนูลูกหืโชกุน อะไรพาดคอหนูลูก หื อะไรพาดที่คอหนูลูก คุณเอ้ยหลับไม่รู้เรื่องอะไรพาดคอหนู เอาเอาเอาอะไรตีตีคอหนูลูกอะไรลูก อะไรลูก อะไรตีที่คอหนูนั่นน่ะ ฮะโชกุนรู้เรื่องไหมเนี่ยอะไรตีที่คอหนู เอ้ามันอะไรอะลูก เอ้า เอ้า ของใครลูกของใคร ฮะ ของใครพาดคอหนู คุณเอ้ยหลับไม่รู้เรื่องลูก นั่นนั่นนั่นตีใหญ่เลย อืม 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 หนูเองแม่ <laughs> หนูเองแม่ จะเงยคอมาดู ของหนูเองแม่นี่ไงของหนูเอง <laughs> คนเก่งของแม่ครับลูก ฮะคนเก่งของแม่ โชกุนนอนนอนกอดหางมังปอน หางมังปอนหนูไว้เหรอลูกกอดหางหนูไว้เหรอลูกหืขยับตัวไปไหนไม่ได้ใช่ไหมลูก น้องกอดหนูไว้เหรอลูก โอ้ หนูจะลุกก็ลุกไม่ได้ น้องกอดหางหนูไว้